คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอ้ โอ้โอ้อ่ะโอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะ ล่องโต๊ะเซียนะเพื่อนเออใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อนวันนี้ก็มาอยู่ในช่วงเวลา bonus time นะ bonus time ของผมก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยเออนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนแล้วก็ยุนใหม่นะเพื่อน อย่าพลาดเลยตรงเนี้ยนะยุนใหม่ฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่ม bonus time ไปเลยถาวรนะและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเพื่อนก็ มันจะเป็นเฉพาะยุนใหม่เท่านั้นนะเพื่อนเออนะวันนี้ก็เอ่อมาเล่นเกมมาจองเวสองนะเพื่อนนะก็เอ่อ เอาทุนมาแปดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะ วันนี้จะกระโดดเบ็ดนะเพื่อน วันนี้จะกระโดดเบ็ดนะจ๊ะเพื่อนนะ เออ มาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ เออมาวันนี้กระโดดเบ็ดมั่วๆไปเลยแบบบุ้มบัมบุ้มบัมวันนี้ทุนมาเยอะนะเพื่อนนะ ก็ เงินเดือนมึงจะออกไอ้ที่ว่าไอ้นะ เออมาก็ ไม่สามสิบไปเลยนะ ขอกดเองก่อนนะช่วงแรกขอกดเองก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อมันจะหยุดไม่อยู่ โอ้ยมาถึงก็ห้าสิบสี่บาทเลย เป็นยังไงเพื่อนเป็นสามสิบแตกมั่วๆไหมเนี่ยแตกมั่วๆไหม กระโดดเบ็ดมั่วซั่วนะวันนี้จะเอ่อ มันจะทำงานหรือเปล่าแค่นั้นแหละกระโดดเบ็ดมั่วๆเนี่ยอืม โอ้ยนะเพื่อน ขอขยับตัวนิดนึงนะไม่ถนัดนิดนึงนะเพื่อน ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หน่อยนะเออ โอ้ยดอกนี้เฮียไพ่ไม่มาช่องแรกวะ ถ้าไพ่มาช่องแรกนี้มีบันเทิงเพื่อนนะดอกเมื่อกี้ สวยงามต่อหรือเปล่า ไม่ต่อ แต่กูว่ามันเริ่มหวบแล้วล่ะ เหลือไปสามไปเลยเพื่อนนะ เริ่มหวบแล้วล่ะ ช่วงแรกนะเพื่อนเอ้ยแล้วมันค้างว่ะ แล้วมันค้างว่ะเพื่อนนะ ช่วงแรกๆมันจะแบบมันจะมาบ้างไม่มาบ้างนะเพื่อนเออ มันก็แล้วแต่ช่วงเวลาเออเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมด้วยแหละอืมนะ ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะเพื่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หน่อยนะ ถ้าใครมีใจก็กดไลค์กด subscribe หน่อยกดแชร์ยิ่งดีนะเออ bet สามนี่ไม่มาเลยอ่ะ bet สามนี่ไม่มาเลยอ่ะเออ กระโดด bet หน่อยวันเนี้ยกระโดดแบบโดดมั่วๆไปเลยนะเพื่อนเออ นะจะมาก็มาไม่มาก็ไม่มานะ เออ ไม่มาจริงเหรอเนี่ยกูพูดประชดนะเนี่ยฮัลโหล กูพูดประชดนะเนี่ยมึงจะเอ้ย จะไม่มาจริงโอ้โหเฮียไม่มาจริงว่ะ กูขอเปิดเทอร์โบดีกว่าเพื่อน สี่บาทแล้วโอ้ยสี่สามบาทเองเหรอ bet หกไป เหลือ bet หกสักสามที่หมุนไปเพื่อนนะ bet หกสักสามไปหมุนไปเปิดเทอร์โบหน่อยไปเลยนะ อุ้ยอุ้ยมาได้เรื่องอุ้ยเอ้ยมาว่ะเอ้ยโอ้โห มาได้เท่านี้เหรอ มาได้เท่านี้เหรอถามจริงมาได้เท่านี้เหรอโหลถามจริงนะโหล เฮ้ย เท่านี้เหรอ หมามาช่องสองไปสวยสวยงามมันต้องงี้ กระโดดไปทำงานหรือเปล่าดูเอาเองนะ ชิบหาย ดูเอาเองนั่นเพื่อนโอ้โหเป็นยังไง ดอกนี้ไหลดีจัด หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทเป็นยังไงดูเอาเองผมไม่พูดเยอะนะ เออ หือ ก็ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกนะของแต่ละเกมแล้วก็เวลานะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะถ้าเกิดยุนใหม่นะฝากเข้ามา สามร้อยบาทครั้งแรกจะได้เข้ากลุ่มวอลเลนไทม์ไปเลยถาวรนั้นเพื่อนแล้วเขาก็จะเพิ่มอัตราการแตกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน และดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะ โอ้ยยุนใหม่นะบวกแน่ๆเพื่อนๆนะอย่าไปหวั่น บวกแน่นอนผมรับประกันได้เลยนะเพื่อน สามร้อยมีบวกบวกนะ ยังได้เข้ากลุ่มวอลเลนไทม์อีกและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีกนะ เออ ไม่มาเลยเอ้ยฮัลโหล สวยงาม เดี๋ยวต่อไปจัด จัด bet ไอ้นี่ดีปะ จัด bet เอ่อ bet อุ้ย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 โอ้โหดอกนี้ห้าร้อยสิบแปดบาท กำไรกูมาแล้วกำไรกูมาแล้วดอกนี้แหละกำไรกูมาเพราะดอกนี้แหละเออนะเพื่อน เท่าไหร่ก่อนดอกเนี้ย ดอกเนี้ยเท่าไหร่ก่อนนะโอ้โหมาไหลดีๆนี่เองนะเพื่อนโอ้โห ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ ดอกนี้มาเท่าไหร่หนึ่งครับ หนึ่งเออเจ็ดร้อย สามบาทผมเห็นเป็นเลขหนึ่ง ตาเบลอไปหมดแล้วเพื่อนนะเออมาโอ้โห มามา bet เก้าเลยนะ ไอ้เหี้ย bet เก้าไป bet เก้า สักสามสิบหมุนไปเพื่อนนะ ขอสักสามสิบหมุนไปเพื่อนนะ bet เก้าขอสักสามสิบหมุนไป นะ มาหน่อยก็ดี มาหน่อยก็ดีนะลูกนะ มาหน่อยก็ดีนะลูกนะวายสองตัวดอกนี้ยังไงบึ้มก็มาเอ้ยมันเริ่มมาแล้วนี่หว่ามันมันมันทำงานแล้วนี่หว่าโอ้ยกระโดด bet ทำงานครับเทคนิคนี้ เทคนิคกระโดด bet ทำงานครับพี่น้อง แม่งยังเหลืออยู่เหรอวะกระโดด bet มั่วๆเนี่ยนะ แต่ทีแรกมาต้อง bet สูงๆก่อนนะ เออเอาทุนมาสามร้อยสี่ร้อยก็ยังดีนะเพื่อน โอ้ยดอกนี้ ได้มาเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่ เก้าร้อยห้าสิบสองบาทโอ้โหเพื่อน สุดติ่งอยู่นะ นะ ก็เอ่อน้องๆดูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ไม่แนะนำไม่ได้หรือทำตามไปเด็ดขาดนะ โหแล้วมันไหลไม่หยุดหวานเพื่อน มันไหลไม่หยุด โอ้โห ไหลไม่หยุดจริงๆนะเพื่อนโอ้โห ดอกนี้มาแล้วห้าเออสี่ร้อยสิบสี่บาทนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โห สูตรปังมาริโยไปเลยนะเพื่อนอุ้ยแล้วมาอีกแล้ว มันแต่งดีอย่างนี้เหรอ มันแตกดีอย่างนี้จริงเหรอเพื่อนๆล่ะเออสุดยอดเพื่อนนะ ก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากเอ่ออยากดูเกมอะไรนะก็คอมเมนต์ของเข้ามาได้นะเดี๋ยวจะทำคลิปลงให้ดูนะเพื่อนและดอกนี้มาต่ออุ้ยมันทำไมวันนี้มันไหลดีอย่างอ่อนเพื่อน ขนาดกระโดดเบ็ดนี้กระโดดเบ็ดมั่วซั่วเนี่ยโหล กระโดดเบ็ดมั่วซั่วเนี่ยโหล โอ้ยกำไรวันนี้มาอะไรวะเนี่ย โอ้สามร้อยสี่สิบบาทอีกแล้วนะ วันนี้กำไรมาแค่แปดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทโอ้โหสุดยอดแม่งมาดีว่ะวันเนี้ยกระโดดเป็นมั่วซั่วไปเลยวันเนี้ยเออ อ๋อน้ำลายกูย้อยเลยนะหิวข้าวเลยนะเออแบบว่า วันนี้ต้องมีเกมส่งเกมสี่ละนะเพื่อนโอ้โหได้กำไรมาสามพันวันนี้ เออมาดิกูกระโดดไปมั่วเลยมาดิ มาดิกดเองได้มาหนึ่งสองสามอ่ะสี่ห้าหก อ่ะจิ้งจอกทาซ้ายเออ นะเพื่อน บึ้มก็มาอีกบ้าง บึ้ม บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม ไอ้เชี่ยมันแล้วแต่ช่วงวะ สวยงามอุ้ยมาดิมาต่อสวยงามหกร้อยแล้วยังไงต่อ เท่านี้ยิ่งเหรอ เท่านี้เหรออีหลอมถามจริงหนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะ มา บึ้ม บึ้ม มันต้องงี้มันต้องงี้มันต้องงี้มันต้องอย่างงี้มันต้องอย่าง อือห้า ห้าขีดไม่มาต้องสามอ่ะถ้ามาคือรวยอ่ะเอาจริงไหลไหลแน่นอนนะเพื่อนเออ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทตอนนี้ เหลือไปสามเลยวันนี้ก็โดนไปมั่วไปเลยอย่าไปหวั่นนะเออกำไรมาสามพันกว่าบาทแล้วนะ บึ้ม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 เฮ้ยเอาเบอร์จำเบอร์จำเบอร์จำเบอร์เอาเบอร์จำเบอร์จำเบอร์จำเบอร์สวยงามพี่ดอกนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเข้าไปแล้ว โอ้โห ใครที่เข้าไปแล้วถ้าไม่กดไลค์ขอให้ขี้แตกนะเพื่อน <laughs> เอาอยากเล่นอยากเล่นกดไลค์หน่อยนะเพื่อนกดแชร์ด้วยยิ่งดีนะเออกด subscribe ด้วยยิ่งดีนะดอกนี้ได้มาสองร้อยสิบบาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ก็เอ่อใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกนะ ก็แนะนำให้ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะก็ จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็เวลาด้วยนะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะก็ ย้อนใหม่นะฝากเข้ามาสาม ร้อยบาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรไปเลยนะเพื่อนและเขาก็ ยังเพิ่มอัตราการแตกอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะเพื่อนนะเออก็ เออสามร้อยที่เราฝากเข้ามานั้นก็ยังเอาไปเล่นอีกหลากหลายเกมได้นะเพื่อนคือแบบว่าดี ปังคือปังอ่ะนะเพื่อนเออ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วมันจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะเพื่อนนะแล้วก็กดเข้าไปลิงก์ใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะเพื่อนเธอมันจะขึ้นเป็นไลน์นะแล้วก็ทักไปหาเขาได้เลยนะเพื่อน และเบิ้มก็มาอีกหนึ่งสิบแปดบาทแล้วตอนนี้โอ้ยไม่มาต่อละจ้า เออนะเพื่อนนะ มา เบ็ดสิบ สิบหมุนผมเลิกแล้วไปวันนี้สิบหมุนเลิกแล้วมา เออ ไอ้ที่หมายไม่บ๊บบ๊บบ๊บโอ้โหไม่มาไม่เป็นไรเพื่อนนะ วันนี้ก็ได้มากำไรมาพอสมควรเหมือนกันนะได้มาสามพัน แปดร้อยสิบเอ่อสิบเก้าบาทนะแต่เราทุนมา แปดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะเพื่อนเออก็ เอ่อใครที่ชมคลิปผมจบแล้วนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะเพื่อน จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนกดแชร์ยิ่งดีนะจบๆทุกคนนะเออวันนี้ก็ ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะเพื่อนก็ใครที่แบบว่าอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมเนี่ย เออแล้วก็เวลาก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็เวลานั้นเพื่อนและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออก็ยุทธใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกเขาจะให้เข้ากลุ่มบอลไทม์ไปเลยถาวรนะแล้วก็ยุทธใหม่ เขาจะเพิ่มอัตราการแตกให้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเพื่อนย้ำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออมีแต่บวกกับบวกนั้นเพื่อนก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์ละกันนะเออวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกคน